คุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปทราบหรือไม่คะ มีข่าวดีจากกองทุนผู้สูงอายุและก็กรมกิจการผู้สูงอายุสำหรับผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไป ไม่ต้องเดินทางไปที่กองทุนผู้สูงอายุ ก็สามารถรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือสูงสุดต่อรายนะคะ อยู่ที่ 30,000 บาท หากเป็นรายกลุ่มสูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาท เพียงท่านทำตามขั้นตอนง่ายๆในการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน ผ่านทางระบบออนไลน์หรือว่าจิตติดต่อที่ทางพมจ.จังหวัดในพื้นที่ของท่านได้ หลังจากนั้นรอติดต่อเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ ขั้นตอนง่ายๆก็สามารถทำเองได้ที่บ้าน สะดวกรวดเร็วลดเวลาในการขอรับสิทธิ์ แล้วก็วงเงินตรงนี้หากผ่านขั้นตอนในการช่วยเหลือแล้ว วงเงินสูงสุด 30,000 บาทจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือ ส่วนรายละเอียดหลักเกณฑ์เงื่อนไขเป็นอย่างไร ผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไป เป็นข่าวดีมากๆ ติดต่อที่ไหนแบบไหนอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชน คุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ข่าวดีค่ะ ล่าสุดค่ะ กองทุนผู้สูงอายุก็มีการประชาสัมพันธ์ และก็แจ้งข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไป ท่านไหนที่มีความประสงค์อยากจะขอกู้ยืมเงินจากกองทุนเพื่อประกอบอาชีพสำหรับผู้สูงอายุอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ ซึ่งตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนผ่านทางระบบออนไลน์ แล้วก็สามารถติดต่อได้ที่พมจ.ในจังหวัดพื้นที่ของท่านได้ ซึ่งการให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้เป็นเงินประกอบอาชีพผ่อนชำระคืน ภายใน 3 ปีไม่มีดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็สามารถยื่นกู้เป็นรายบุคคลได้ วงเงินสูงสุดอยู่ที่ 30,000 บาท หากเป็นรายกลุ่ม 5 คนขึ้นไป วงเงินสูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาทค่ะ ส่วนคุณสมบัติเงื่อนไขเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูค่ะ คุณสมบัติของผู้กู้แล้วก็ผู้ค้ำต้องมีดังนี้นะคะ ถ้าหากเป็นผู้กู้ค่ะ มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ ประสบปัญหาความเดือดร้อนทางด้านการเงินในการประกอบอาชีพ มีความสามารถในการประกอบอาชีพ ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย ไม่เป็นบุคคลที่ไร้ความสามารถนะคะ วิกลจริตจิตฟั่นเฟือน แล้วก็มีปัจจัยในการประกอบอาชีพ รวมไปถึงมีสถานที่ในการประกอบอาชีพ ไม่เป็นผู้กู้ผู้ค้ำในกองทุนผู้และก็คู่สมรสไม่เป็นผู้กู้ผู้ค้ำในกองทุนผู้สูงอายุด้วยค่ะ ส่วนค้ำนะคะในการค้ำประกันในครั้งนี้นะคะ 1 ก็ต้องเป็นผู้บรรลุนิติภาวะตามกฎหมาย แล้วก็มีอายุไม่เกิน 57 ปีนะคะ มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดเดียวกันกับผู้กู้ แล้วก็เป็นผู้มีรายได้ประจำด้วยไม่เกิน 9,000 บาท เป็นผู้มีรายได้ประจำนะคะไม่น้อยกว่า 9,000 บาท แล้วก็เป็นบุคคลล้มละลาย ไม่เป็นผู้กู้ผู้ค้ำในกองทุนผู้สูงอายุ หรือว่าค้ำให้บุคคลอื่น แล้วก็ไม่เป็นคู่สมรสหรือว่าบุคคลซึ่งอยู่กินกันแบบสามีภรรยา โดยมิได้จดทะเบียนสมรสของผู้กู้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ กรณีผู้ที่ยื่นคำร้องมีอายุ 80 ปีขึ้นไปนะคะ ต้องมีใบรับรองแพทย์ แล้วก็มีรูปถ่ายในสถานที่ประกอบการด้วย ส่วนใครที่สนใจผู้สูงอายุท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อไปได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 023546100 นะคะ หรือว่าพมจ.ทั้ง 76 จังหวัดทั่วประเทศได้ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากสำหรับผู้สูงอายุท่านไหนที่สนใจวงเงินในการกู้ประกอบอาชีพ รายบุคคลสูงสุดอยู่ที่ 30,000 บาท รายกลุ่มอยู่ที่ 100,000 บาทค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ